สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับ KEWMEZO Channel เหมือนเดิมนะคะ ก็จากที่ห่างหายกันไปนานมากนะคะ วันนี้พี่ก็กลับมาแล้วนะคะ ก็คือไปเคลียร์ต่างๆนานาเนาะธุระต่างๆนานาเรื่องเรียนเรื่องอะไรเอ่ยนะคะ ก็เพิ่งเสร็จไปนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็เลยเพิ่งจะมาว่างอัดคลิปให้น้องๆนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะก็คือเป็นวันที่ ประกาศผลเนาะว่าใครนะคะติดสัมภาษณ์นะคะในรอบ 2 ของมอบูเนาะ วันนี้นะคะพี่ก็เลยจะแบบ จะมาขอเล่าดีกว่านะคะ เพราะว่ามีน้องๆเนี่ยแบบ direct มาหาพี่ว่าแบบแบบสอบสัมภาษณ์ยากไหมแล้วแบบว่าสอบสัมภาษณ์เนี่ยแบบ มันต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็พี่นะคะก็จะขอเล่าในมุมของปีพี่นะคะ ซึ่งมันก็ เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วเนาะ <laughs> ดูแก่ไปเลยอะ่ะ ไม่มันก็ไม่แก่ขนาดนั้นแก ก็คือ ปีพี่นะคะ พี่ก็จะขอเล่าของตัวเองก่อนเนาะว่าแบบตอนที่เราเนี่ย มาสัมภาษณ์เนี่ยเราโดนคำถามอะไรบ้าง และเราเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็ ของพี่นะคะติดในรอบ3/2เนาะเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่คุ้นว่าเอ๊ะ3/2อะคืออะไร เพราะว่าปีพี่อะมันคือเป็นปีที่แบบ เป็นการเริ่ม TCAS นะคะ รอบแรก เป็นการเริ่มปีแรกสิเป็นการเริ่ม TCAS ปีแรกนะคะ ก็คือเหมือนแบบรอบ3เนี่ยมันก็มีการกักคะแนนกันเกิดขึ้นเนาะเขาก็เลยแบบ เปิด3/2ขึ้นมาปุ๊บ ให้เด็กเนี่ยได้มีการยื่นคะแนนเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะยื่นสาขาที่อยากเข้าเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ก็เลยติดในรอบ3/2ก็เลย ได้มาสอบสัมภาษณ์นะคะ ที่มอเนาะที่คณะเลย รุ่นน้องเนี่ยอาจจะโดนโควิดเนาะอาจจะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์นะคะ แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะโดนคำถามเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์อาจจะมีการแบบว่าเปลี่ยน pattern คำถามไปแล้ว แต่ว่าก็ฟังจากปีพี่ไปแล้วกันเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ว่าแบบพี่อะแบบโดนคำถามอะไรมาบ้างเนาะเผื่อแบบน้องจะได้แบบไปเตรียมตัวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆอะเราก็คือแบบ อ่ะเล่าถึงวันที่สัมภาษณ์เลยดีกว่าเนาะ ก็คือวันที่มาสัมภาษณ์นะคะ พี่ก็ต้องไปตรวจร่างกายก่อนเนาะก็คือตอนปีพี่คือต้องตรวจสุขภาพก่อนครึ่งวันเช้า พี่ได้สัมภาษณ์ตอนบ่ายพอตรวจสุขภาพเสร็จครึ่งวันเช้าปุ๊บเราก็เดินทางไปที่คณะนะคะ คือตอนนั้นนะ มาแกฉันไม่รู้ว่าแบบคณะสาธารณสุขมันอยู่ตรงไหน ซึ่งก็เลยดูตามแผนที่นะคะ ก็คือเขาก็บอกว่าอยู่หลังโรงพยาบาลโอเค ก็เดิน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 ไปโอเคเอ้ยเจอป้ายพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะน่าจะตึกนี้แหละก็เดินขึ้นไปค่ะพี่สัมภาษณ์ชั้น5เนาะ ก็ขึ้นไปชั้น5ปุ๊บ ก็ไปรอ เพราะว่ามันก็จะมีห้องห้องหนึ่งเนาะให้แบบเรารวมกันเนาะคนที่ติดรอบนั้นๆนะก็จะไปรอกันในห้องนั้น พอไปรอเสร็จปุ๊บ พี่ที่เขาประสานงานอะ ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้แต่ว่าเพื่อนฉันน่ะแบบ <laughs> เพื่อนฉันคุยกันทำไมก่อนตอนเนี้ยคุยกันทำไมก่อนเออนะคะอาจจะมีเสียงแบบรบกวนบ้างนิดหน่อยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนก็คืออ่ะกลับมาใหม่นะคะก็คือพอเรานั่งรอนะคะเราก็จะมีพี่ที่เขาประสานงานในสาขาวิชานั้นๆนะคะเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ย เดี๋ยวจะให้คนที่อยู่ไกลอ่ะสัมภาษณ์ก่อนเออส่วนเราอ่ะอยู่สมุทรสาครไงตอนนั้นอ่ะเออก็แบบก็ใกล้ๆกรุงเทพเนาะก็เดินทางประมาณ2 ชั่วโมงแต่ว่ามันมีเพื่อนที่อยู่แบบตราดอยู่จันทร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะไกลหรือว่าอยู่พวกแถบอีสานอะไรเงี้ยเออก็จะได้สัมภาษณ์ก่อนปุ๊บปุ๊บพอเข้าไปอ่ะเอออาจารย์อ่ะเขาให้เข้าไปรอบละ3 คน พี่ก็เข้าไปเลยเออสิ่งที่พี่เตรียมไปในวันนั้นก็คือเอกสารที่ทางในเว็บไซต์อ่ะเขาบอกว่าแบบเออจะต้องมีเอกสารอะไรบ้างเนาะเราก็เตรียมไปให้พร้อมเลยนะเออแล้วก็อีกอย่างนึงคือ portfolio ตอนนั้นนะฉันนะแบบรีบทำ portfolio มากแต่ฉันไม่สามารถนำมาเปิดเผยให้ได้นะคะเพราะว่า portfolio ฉันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะหรือว่าอาจจะเก็บไว้ที่บ้านเอออาจจะไม่ได้เอามาเออนั่นแหละก็เข้าไป3 คนปุ๊บอาจารย์ก็เลยถามแบบอาจารย์เขาจะเห็นเนาะใบที่เราเลือกอันดับอะว่าแบบเออ ลงที่ไหนไปบ้างลงคณะอะไรลงสาขาอะไรใช่ปะเออก็อาจารย์ก็จะดูปุ๊บถ้าใครมีแบบแปลกๆแตกต่างไปอะไรอย่างเงี้ยเออแกก็จะถามมาแบบเออทำไมถึงเลือกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็จะถามแค่นั้นแต่เข้าไปตอนแรกก็จะแนะนำตัวแหละแนะนำตัวทุกคนเลยเออแนะนำตัวเสร็จปุ๊บ อาจารย์อ่ะก็ให้กระดาษมาใบหนึ่งมั้งเออเหมือนแบบมันไม่ใช่กระดาษสิอ่ะมันเป็นกระดาษแหละ จำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นกระดาษมั้งให้กระดาษมาใบหนึ่งแล้วในนั้นน่าจะเขียนว่า ถ้าเกิด ย้อนกลับไปได้10 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเข้ากลับไปแก้ไขอะไรแล้วก็เราจะทำอะไรให้ดีที่สุดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะแล้วก็10 ปีหลังจากเนี้ยเราคิดว่าเราอะมองเห็นตัวเองเป็นยังไงเออนั่นแหละมันเป็นเชิงจิตวิทยานิดนึงอะแกนั่นแหละเออพี่ก็เลยแบบเออยังไงวะเอออะก็เขียนไปก็ตอบไปตอบอาจารย์ไปว่าแบบเออถ้าย้อนไปได้ตอนนั้นก็นึกถึงตอนมอะไรไม่รู้ม.1หรือม.2ไม่รู้ว่าเอออยากจะกลับไปแก้ไขวิชาคณิตศาสตร์มั้ง <laughs> เพราะว่าแบบ เรียนไม่ค่อยเข้าใจเราก็ได้คะแนนน้อยเออแล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบขอย้อนกลับไปแก้ไขวิชาคณิตศาสตร์ตอนม.1หรือม.2นี่แหละเออจะไปกลับไปตั้งใจเรียนเออก็ตอแหลนั่นแหละเออ <laughs> เออนั่นแหละไม่มีอะไรแล้วก็อีก10 ปีข้างหน้าใช่ไหมก็มองตัวเองว่าแบบ อาจจะทำงานในสายงานราชการเป็นนักวิชาการสาธารณสุขใดๆก็ตามเออก็ประมาณนี้ก็พูดก็เราก็พูดไปหนึ่งเลยนะที่ต้องมีนะก็คือ ความมั่นใจ ความมั่นใจการไม่ตื่นเต้นเออทำให้แบบตัวเองเป็นธรรมชาติที่สุดแกแล้วเขาอะแล้วอาจารย์ก็จะเห็นความตั้งใจของเราว่าเราอะแบบอยากเข้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยช่วยรับหนูเถิดเออเขาจะเห็น นั่นแหละ พี่ก็แบบสัมภาษณ์ใช่ปะแล้วเขาก็จะถามเราว่าแบบเราอะเคยแบบทำกิจกรรมอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะแบบก็จะอาจารย์ก็จะดู portfolio ใช่ไหม เออ เพื่อนพี่ก็จะแบบอ่ะเป็นประธานนักเรียนบ้างทำงานสภาบ้างอ่ะ ก็คือแกไปสามคนอะคือมันตื่นเต้นมากก็คือเราจะเห็นเราจะรู้เลยว่าเพื่อนคนไหนแบบ เอออะไรยังไงคือเหมือนมันเป็นการเข้าแบบแข่งขันนะเออ มันคือการแข่งขันนะว่าแบบ ฉันจะต้องแบบได้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้แหละว่าแบบใครจะผ่านไม่ผ่านไม่รู้แต่ฉันต้องได้ฉันต้องผ่าน เออเพื่อความ fierce ความมั่นพกไปเลยค่ะ เออ นั่นแหละ พอไปปุ๊บ ก็คือ อ่ะพอสัมภาษณ์เสร็จเนาะอ่ะเขาก็แนะนำอะไรถามเสร็จปุ๊บแกก็ให้กลับมารอที่ห้อง เออ แล้วก็เหมือนจะแบบปล่อยกลับเนาะตอนรุ่นพี่อะเรียกสัมเกินจำนวนที่รับจริงมั้งอ่ะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอะเออ สามารถแบบ direct IG มาได้เลยนะ กด follow กดติดตามไว้ด้วยก็ได้นะคะ เออ ไม่ว่ากัน อะไรอย่างเงี้ย เออ สามารถทักมาถามพี่ได้ พี่ถ้ายินดีพี่ก็จะตอบนะคะ เออ มีอีกคำถามหนึ่งก็คือพี่อยากแบบ มีคนถามมาใต้คลิปอะหลายหลายหลายคนเนาะ แล้วก็มี direct มาบ้างนะคะ ว่าแบบ เออ แบบพี่แบบหนูว่าไม่เก่งอังกฤษ ไม่เก่งคณิต ไม่เก่งคำนวณ ไม่เก่งฟิสิกส์จะเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย สาขาพี่นะคะ พี่พูดเฉพาะสาขาพี่นะคะ พี่ไม่สามารถพูดโดยรวมได้เนาะ เพราะว่าพี่อะเรียนแค่อ่ะสุขศึกษาและการส่งเสริมสุขภาพนะคะ คณะสาธารณสุขเนาะ เออ ถามว่าฟิสิกส์คณิต แล้วก็อังกฤษอะยากไหม คือฟิสิกส์เนี่ยเราจะเจอหนึ่งตัวนะคะ ก็คือจะเป็น Physics for Health เออ เราจะไม่ได้เรียนแลบเนาะโอ้ยดีใจไว้เลยสาขานี้ไม่ต้องเรียนแลบฟิสิกส์แต่ถ้าเรียนแลบมันก็จะเข้าใจเลคเชอร์เนาะ เออเขาจะเรียกถ้าเป็นวิชาทฤษฎีจะเป็นเลคเชอร์ส่วนวิชาปฏิบัติก็จะเรียกแลบเออ นั่นแหละ แต่ถ้าเรียนแลบคู่กับเลคเชอร์เออ แกมันจะเข้าใจมาก เหมือนตอนที่ฉันเรียนชีวะอ่ะ เออ ชีวะก็จะเรียนทั้งแลบทั้งเลคเชอร์ เออ มันก็จะเข้าใจเนาะ แต่ว่าสุขศึกษาจะไม่ได้เรียนแลบอ่ะ ต่อไปก็คือคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์สุขศึกษาเนี่ยจะได้เรียนเป็นสถิตินะคะ ของคณะวิทยาศาสตร์ ภาคคณิต เออ ก็คือหินมากอีดอกก็คือยาก ยาก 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 <laughs> ก็คืออารมณ์แบบ คือมันจะสู้แคลไม่ได้เนาะ แต่มันก็ยากรองลงมาจากแคลนั่นแหละ เออ ก็ พี่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีอะเนาะ <laughs> เล่าไปแล้วชีวิตก็รันทดนะคะ ก็คือข้อสอบเป็นข้อเขียนหมดเลยแก ก็ สู้ๆ มันไม่ยากเกินความสามารถเราถ้าเราตั้งใจแล้วเราก็หมั่นแบบฝึกฝนตัวเองนะคะ ส่วนอังกฤษ อังกฤษก็คือรุ่นพี่นะ ปีพี่นะ ยาก ยากมาก อีดอก อิงเขียนคือยาก ที่นี่เราจะเรียนอิงเขียน อิงสื่อสาร อิงระดับมหาลัย เรียนสามตัว คือภาคพี่นะเรียนสามตัว แต่ว่าภาคเพื่อนก็คืออีกสามภาคอ่ะ เขาจะเรียน English for work อะไรอะไรอะไรแบบอังกฤษสมัครงานอ่ะ เออ นั่นแหละ เขาก็จะไปเรียนของเขาเพิ่มหนึ่งตัว เออ แต่ของเราก็จะเรียนสามตัวของภาคบังคับของม. ทุกคนต้องได้เรียนสามตัวนี้แล้วก็ต้องผ่านด้วย เอิ่มก็คืออิงเขียนอะยาก ยากเลย เขียนจดหมายสมัครงานใดๆ นั่นแหละ เออ ยาก <laughs> ก็มันก็นั่นแหละก็คือไม่มีวิชาอะไรเกินความสามารถเราถ้าเราตั้งใจเนาะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอะแบบ เออ เรารู้สึกว่ามันไม่ชอบ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่สำหรับเราแบบเราเดินไปแล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่ได้จริง ๆ แบบมันไม่ไหวจริง ๆ อ่ะ ก็คือถอยนะแก ไม่งั้นนะแกจะต้องอยู่กับมันแบบด้วยความแบบข่มขืน <laughs> จะพูดอย่างนั้นดีกว่าเนาะ เออ นั่นแหละ ก็ถ้าแบบมันไม่ได้ก็คือต้องถอยอะเออ แบบไปเลือกในสาขาที่เราชอบดีกว่านะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บทจะจบก็คือจบไปเลยเนาะ เออ แบบมัน 10 นาทีแล้วไง เออ ก็เลยแบบกลัวแบบคนดูจะเบื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ